ถือว่าถูกอีกหนึ่งคู่ ล่องน้ำแดงในนามของสิงห์ปทุม วันนี้ใช้ฝีพายที่ไม่ธรรมดาปุ้ยประดาทอง บวกสปปลาว นาลอง ล่องน้ำสีแดง จะพายกันเรือเจ้าแม่ ประดู่ทอง เมื่อฝีพายชุดนี้ และเรือลำนี้เพิ่งได้แชมป์ สดสดร้อนๆจากสนามกำแพงเพชร จะอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน
ก็ต้องบอกว่าภาคเช้าที่ผ่านมา ทั้งสิงห์ปทุมและเจ้าแม่ประดู่ทองนี่คว้าชัยชนะ ในการเก็บคะแนนของสายบีเรือห้าสิบห้ามาด้วยกันทั้งคู่ แต่วันนี้มาถึงเวลาอันสมควรที่ต้องมาฟาดฟันกันครับ ระหว่างสิงห์ปทุม เรือดีก็จากปทุมธานีโดยท่านทนายโชคชัยอ่างแก้ว
แต่วันนี้ทีมงานปุ้ยประดาทองไม่ได้หยิบตัวเรือวันนั้น วันนี้ในนามปุ้ยประดาทองนั่งในนามของสิงห์ปทุม
แล้วปุ้ยแปดปุ้ยแปดแปดไม่ได้มาคนเดียวครับ
ใช่
ไปเอิ้นฝั่งกระนู้นในนามนาล้องจากสปปลาวมาช่วย เรียกได้ว่า แล้วมาเจอตัวดีจากแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วดีกี่ถ้วย พระราชทานสัปดาห์ที่แล้วจากสนามกำแพงเพชรในนามเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ อะไรจะเกิดครับไอ้คู่นี้ ตั้งท่ากันใหม่เมื่อสักครู่จุดปล่อยบอกว่าลูกมีปัญหาเล็กน้อย
ทำไมล่ะ
ก็แก้ไขเรียบร้อยครับ
<laughs> แก้กะแก้ไขเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แม่ วันนี้ผู้ชมทางบ้านผ่าน TLB ถ่ายทอดสดก็รอชมรอเชียร์วันนี้
เออ
โอ้โหศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆวันนี้ ต้องขอบคุณครับ
เที่ยวนี้แหละ
งานนี้ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้เอาฝีพายทั่วประเทศมาได้ก็ขอบคุณท่านนายกธนงศักดิ์งามกาละ
ใช่ ก็เรียกว่าสโลแกนน่ะเล็กๆไม่ ใหญ่ๆท่านนายกธนงศักดิ์งามกาละธรรมครับ
พี่อุ๋ยง่วนกิมกลางปีกแล้ว
เมื่อผู้ชมสองคว้ากวางช่างเออช่างเออแลหา ล่องน้ำสีแดงสิงห์ปทุม ล่องน้ำสีน้ำเงินเจ้าแม่ ประดู่ทอง
เจ้าแม่ประดู่ท้องทอง
นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ปีนี้ผลงานการแสดงเจ้าแม่ประดู่ทองไม่ธรรมดาเตรียมสั่งลงพายแล้ว
ลงไปแล้วจะออกแล้ว
เดี๋ยวตีเลยเด็กอะไร
เมื่อต่างคู่ยังจดจดจ้องจ้อง
ก็เรียกว่าคู่ห้าดาวออกยากครับ
ใช่
ต้องชิงไหวชิงพลิบ ทนายนะได้เปรียบกว่า เพราะว่าโขนไม่มีดอกไม้
เขาอุตส่าห์ลืมมาย้ำจัง
ได้เปรียบ
แดง ลงพาย
ออกมาแล้วจ้า
เอาละโว้ยไอ้คู่นี้ฟัดกันดัวเหนียดัวเหนียแน่นอนสิงห์ปทุมเรือหนีจากมทปทุมธานีเจอชุดปุ้ยกันไปปุ้ยแปดแปดลูกปุ้ยประดับทองบวกนาลองสปปลาวฟัดกันไปดูประดูทองประดูทองดีกีถ้วยพระราชทานสัปดาห์ที่แล้วไอ้คู่นี้ไขดีไขอยู่ไขหมดไขไป
ใครหนีใครอยู่ใครหมดใครไปมาปุ้ยประดาทองบัวเที่ยวนี้จะทำอะไรได้ไม่เดี๋ยวมาเจอในน้ำเจ้าแม่มาดูทองหมายต่อหมายตาต่อตาเรือเท่านี้ไม่ได้เลยมันต้องรอด้วยคนไม่ได้หมดรอด้วยคาถาเมื่อต่างคนต่างคอยังหนีไม่ออกเอาเว้
ว่าแล้วเอาเลยเว้ยปาดูกระสิงประตูปกันเจ้าที่ปาดู
ย ปาทุ
ปาดู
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 ปาทุ
เข้า
เข้า
ใช่ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับโอ้โห ขนลุกขนลุก
จากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติพระราชา ตัดสินล่องน้ำสีน้ำเงินให้เรือเจ้าแม่ประดูทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เงียบกริบ เงียบกริบ